ครับพี่น้องมาเบิ่งครับ
เออรถออกครับออกครับ
คน
มีแห้งใช่ละ มองกินขยะใช่ละ ขอบคุณเด้อขอให้ร่ำขอให้รวย
เขาก็เอาได้เลยครับ เขาก็เอา
ครับ ตอนนี้เราอยู่หนองคาย city ครับ มื้อแลงพบพ้อกันนะครับเด้องานฟรีครับมื้อแลงครับแม่นบ่ครับท่านมหาครับ
งานฟรีครับฟรีครับฟรีทุกอย่างครับฟรีจอดรถฟรีงานฟรี
กับข้าว
กับข้าวซื้อครับ
เสื้อผ้า
ซื้อครับ
ผู้สาว หาฟรี
แล้วแต่อันนั้นคือ แล้วแต่ความสามารถครับ
ขนาดตายอย่างผมนี่ครับ
เอ้าเราเป็นไปไสนอกมาเนี่ย
ไปเด้อครับเด้อ หนองคายโกสุม หนองคายโกสุมหนองคายโกสุม สวัสดี13ท่านครับสวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ หนองคาย city ครับ มื้อนี้อยู่ในอำเภอเมืองครับผม โอ้ยเบิ่งอีแม่เลากินข้าว พู้นน่ะ ตอนนี้โสมเรามาแล้วครับโสมโอที ของฟรีของนักดนตรีคือโสมโอทีนี่แหละครับว่าซั่น นี่ครับพี่น้อง เน็ตเป็นจั่งใดน้อครับเน็ตครับ กระตุกแหน่บ่เน็ต
คลิปนี้ไว้สวัสดีเด้อพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โอ้ย ร้อนครับร้อนร้อนร้อน สวัสดีครับคุณพี่แก้วใจครับสวัสดีครับ มาเด้อครับเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ ว่าสิเป็นอำเภอท่าบ่ออำเภออิหยังแหน่ล่ะแถวๆหนองคาย ผมก็จำบ่ได้ผมบ่ได้มาโดนแล้วครับ หนีจากหนองคายมา7-8 ปีแล้ว อำเภอโซ่พิสัยเนาะอยู่ใกล้สุดอำเภอโซ่พิสัย มาเด้อครับเด้อ พี่น้องมื้อนี้ก็ มาประทับอยู่ วัดโพชัยครับผม มื้อนี้งานฟรีครับฟรีทุกอย่างครับหม้องจอดรถก็ฟรีครับมื้อนี้ครับพี่น้อง หม้องจอดรถก็ฟรี แต่แนวกินหาซื้อเองว่าซั่นเพิ่นว่า สวัสดี32ท่านครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เดินทางไกลนะครับ โอ้คนแก่ไหม คนแก่ทำไมต้องเดินผ่านกล้องด้วยล่ะ มื้อนี้เดินทางมา200กว่ากิโลครับ เน็ตเป็นจั่งใดน้อครับเน็ตกระตุกบ่น้อครับเน็ตดีบ่ครับ มื้อนี้ใช้เน็ต 3G เด้มื้อนี้ 5G เล่นบ่ได้คือเก่าครับ ตอนนี้สาดเต็มหมดแล้วครับทางหน้าครับสาดเต็มหมดแล้ว เต็มหมดแล้วครับหมู่อีพ่ออีแม่เลามาจองไว้หมดแล้ว ร้านค้าร้านขายก็หลายครับพี่น้องมาเลือกซื้อเบิ่งมาเลือกซื้อหาเบิ่งครับ มาทำบุญทำทานพู้น มื้อนี้ก็อากาศประมาณ38องศาครับ ถือว่าบ่ร้อนครับ อากาศดีครับ อากาศดีมื้อนี้ ดีที่บ่เปื่อยครับ มื้อนี้อากาศดีครับ ดีที่ไม่เปื่อยครับ สวัสดี34ท่านครับ สวัสดีครับ อากาศกำลังแจ่มครับ อากาศดีครับมื้อนี้ ดีที่บ่เปื่อย ดีกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ สวัสดี12ท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ15ไลก์ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ก็อยู่ในวัดโพธิ์ชัยเนาะครับมื้อนี้ครับ มื้ออื่นพบพ้อกันอยู่ บ้าน หมอลำใจเกินร้อยครับ มื้ออื่นครับ นี่ครับพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำนะครับเด้อช่องต๋อง ลําเพลิน OFFlCAL ครับ เพิ่งจะเปิดรายได้ได้มื้อวานนี้ครับ ตื่นมาอัดคลิป ฝากไปทางช่อง TikTok นำนะครับเด้อช่อง TikTok ก็ TONG ครับ มันจะขึ้นเลย ว่าสินอนครับทันได้นอนอยู่แต่มื้อคืนนี่ นอนบ่หลับครับร้อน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 แรงหลายก็เลยนอนบ่หลับพี่น้อง ร้อนคักร้อนแน่ซุมื้อนี้ คือว่าล่ะครับเดือนเมษามันก็ร้อนธรรมดาเนาะครับ เดือนเมษาเนาะ ตอนนี้ทีมงานเราก็ไปหาเล่นหลอกเล่นน้ำอยู่ก็มี ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำนะครับเด้อช่องต๋อง ลําเพลิน OFFlCAL ครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงเนาะครับเนาะพี่น้อง สิได้ไปหาอาบน้ำอาบในแต่งตัวแล้วครับบัดนี้ครับ หาทำธุระส่วนตัวเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ